คนแห่ดูเรียกได้ว่างานนี้แห่เข้ามาไม่ใช่ธรรมดากันเลยแหละค่ะญาญ่า อุรัสยานุ่งบิกินี่แดงอวดหุ่นแซ่บเต็มตาพร้อมทำภารกิจบ่มแดดสำเร็จแดดที่ว่าร้อนยังสู้ความฮอตญาญ่าไม่ได้เลยล่าสุดพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะสมหวังค่ะหลังจากย้ายมาเที่ยวที่กลาปีหนึ่งในเกาะของประเทศอิตาลีพร้อมหวานใจอย่างณเดชน์ คูกิมิยะค่ะเพราะว่าฟ้าฝนนั้นเป็นใจมากๆทำให้เจ้าตัวสลัดแบบว่าลุคผ้านุ่งบิกินี่ของสีแดงสดใสแบบขับผิวออร่ามานอนอาบแดดบ่มผิวพร้อมลงภาพสวยๆให้แฟนๆได้ชมกับแคปชั่นสุดแฮปปี้ว่าบ่มแดดแล้วจริงๆแถมรอบนี้นะคะเธอนั้นมานอนบ่มแดดในชุดที่เซ็กซี่โอ้โหไม่ธรรมดาละจ้าลงภาพไปเนี่ยคนแห่มาดูเป็นแสนจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกับความแซ่บไปพร้อมๆกันค่ะ